จังหวัดพังงานะคะมีการทอดกฐินต่อชีวิตคนค่ะ ที่วัดป่าพุทธอุทยานเฉลิมพระเกียรติหรือว่าวัดเขาม่วงนะคะอยู่ที่ตำบลบางเตยอำเภอเมืองจังหวัดพังงาค่ะพุทธศาสนิกชนจำนวนมากก็หลั่งไหลเข้ามาร่วมงานทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2566 ค่ะเพื่อที่จะจัดซื้อรถพยาบาลฉุกเฉินและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลหน่วยงานราชการในพื้นที่ของจังหวัดพังงาและก็จังหวัดภูเก็ตโดยทางพระครูโสพลอัตตสาโรค่ะหรือว่าพระอาจารย์เขียวเจ้าอาวาสวัดเขาม่วงค่ะซึ่งก็เป็นพระสงฆ์สายวิปัสสนาที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้ร่วมกันกับพุทธศาสนิกชนแล้วก็ศิษยานุศิษย์นะคะจัดกิจกรรมงานสืบสานประเพณีทางพระพุทธศาสนาหารายได้จัดซื้อเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์รวมไปถึงจัดสร้างอาคารให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่ของจังหวัดพังงาแล้วก็จังหวัดภูเก็ตมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีโดยปีนี้ค่ะมียอดนะคะในการร่วมกันทำบุญกฐินทั้งหมด 5,011,953 บาท.25 สตางค์ค่ะ
โดยนะครับก็มีพุทธศาสนิกชนมาออกโรงทานด้วยนะทั้งคาวทั้งหวานกว่า 200 โรงทาน หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทำบุญกฐินแล้วนะครับ ก็ได้มีการส่งมอบรถพยาบาลฉุกเฉินพร้อมอุปกรณ์นะครับให้กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลพังงา มอบเครื่องควบคุมการใช้สารละลายทางหลอดเลือดนะครับให้กับโรงพยาบาลทับปุด 2 เครื่อง มอบเครื่องช่วยหายใจทารกเด็กแรกเกิดให้โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต 1 เครื่อง มอบเครื่องวัดอัตราการเต้นหัวใจทารกนะครับให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตากแดด 1 เครื่อง มอบเครื่องขูดหินปูนไฟฟ้าเครื่องฉายแสงพร้อมกับความเข้มข้นนะครับที่วัดความเข้มข้นของแสงนะครับแล้วก็เมื่อมอบเครื่องนะครับกระตุกหัวใจอัตโนมัตินะครับให้กับเรือนจำพังงาอีกอย่างละ 1 เครื่องนะครับรวมมูลค่าก็มากกว่า 3 ล้านบาทครับ